ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สิบคำสอนของหลวงพ่อจรัญเพื่อเตือนสติในการดำเนินชีวิตของเหล่าพุทธศาสนิกชน ตลอดหลายสิบปีที่หลวงพ่อจรัญยังคงจำพรรษาอยู่ท่านได้เคยเทศนาสั่งสอนธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้หลายเรื่อง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ตรงใจชาวพุทธ ด้วยเหตุนี้ เราจึงได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆที่หลวงพ่อจรัญท่านเคยเทศนาสั่งสอนเอาไว้ ทั้งจากการบรรยายธรรมหนังสือและการให้สัมภาษณ์ตามสถานที่และโอกาสต่างๆ ในวันนี้ข้าพเจ้าจะขอหยิบยกเรื่องราวหลักคำสอนที่หลวงพ่อจรัญได้เคยเทศนาสั่งสอนเอาไว้เป็นสิบคำสอนเพื่อเตือนสติในการดำเนินชีวิตของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายซึ่งมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ความดีเป็นศัตรูของชีวิต ความดีต้องมีอุปสรรคเขามาร้ายอย่าร้ายตอบเขาไม่ดีมาจงใช้ความดีเข้าไปแก้ไข คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหลเอาความจริงใจไปสนทนา สอง จงอย่าหวั่นไหว จงทำใจให้ได้เมื่อมีทุกข์ คนที่ทำใจได้เพราะมีสติควบคุมใจ ถ้าผู้ใดเจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน จิตมั่นคงจะต้องช่วยตัวเองได้ทำใจได้ จะไม่เสียใจ ไม่น้อยใจต่อบุคคลใด คนทำใจได้นั่นแหละจะได้รับผลดีมีสติเป็นอาวุธของตนตลอดไป สาม คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหนต้องนิ่งได้ ทนได้รอได้ช้าได้ดีได้ คนสมัยนี้นิ่งไม่ได้ปากไม่ดีทนไม่ได้อยู่ไม่ได้อีกรอก็ไม่ได้ช้าก็ไม่ได้ จึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ในยุคสมัยใหม่ปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้มีความหมายมากแต่ทุกคนไม่เคยคิด สี่ ใครตั้งใจทำดีอย่าไปกังวลเรื่องปากคน เพราะต่อให้เราดีดีขนาดไหนหากไม่ถูกใจกิเลสเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี ไม่เข้าใจเขาก็ตำหนิ ดังนั้นดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเราแต่อยู่ที่เราเองทั้งหมดเรารู้เราเองก็เพียงพอแล้ว ห้า ชาวพุทธแท้ๆ ควรจะได้ดีมีสุขจากการนับถือศาสนาพุทธ โดยแก้ปัญหาที่เกิดด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์เกิดแล้วต้องหาสาเหตุของทุกข์ ด้วยการกำหนดทุกข์หนอ มันทุกข์ตรงไหนหนอ บำเพ็ญจิตภาวนา สมาธิปัญญาจะบอกทุกข์อันนั้น ว่าเกิดขึ้นตรงนั้น ต้องแก้ตรงนั้น อย่าไปแก้ผิดจุด อย่าไปให้ผีให้เจ้ามาแก้ หรือเอาหมอดูมาแก้ มันไม่ถูกเรื่องถูกราวเลย หก ความอดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นสมบัติของนักประกอบกิจ ความสามารถทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดี เจ็ด วันไหนโยมถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนโดนถูกป้อยอ เขาจะล้วงไส้เราโดยไม่รู้ตัว หลงเชื่อเราจะประมาท จะเสียท่าเสียทีต่อมารร้าย และที่เขามาป้อยอกับเรา ระวังให้ดี เขาไม่ได้รักเราจริง แปด สร้างบุญใช้สติ ไม่ต้องใช้สตังค์ พวกเราหาแต่สตังค์ ไม่เคยหาสติกันเลย เก้า คนเราจะทำอะไรได้ ก็ช่วงมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อตายแล้ว ไม่สามารถจะทำความดีหรือความชั่วได้เลย ฉะนั้น ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ควรที่จะทำความดีใช้ชีวิตให้เป็นสาระ จะต้องต่อสู้กับความไม่ดีงามทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัวเรา สิบ จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่น ซึ่งข้อความสุดท้ายนี้เป็นข้อความในสคส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หลวงพ่อจรัญเขียนไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารนะคะ หลวงพ่อจรัญท่านเกิดในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นรัชกาลที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีนามเดิมว่าจรัญ จันยารักษ์ อุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว หลวงพ่อจรัญได้ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร และที่ต่างๆเพื่อแสวงหาความรู้และประสบการณ์ ทั้งทางสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน และได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์หลายท่าน และมีชื่อเสียงในฐานะ พระนักพัฒนา พระนักเทศน์ และพระวิปัสสนาจารย์ แม้ในวันนี้หลวงพ่อจรัญท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ทุกคำสอนของท่านยังคงอยู่ และทุกถ้อยคำนั้นยังมีคุณค่าและเป็นจริงเสมอ ไม่มีวันตกยุคตกสมัย หากท่านได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สุดท้ายนี้ ขอบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญบารมีของหลวงพ่อจรัญ ช่วยส่งหนุนนำให้ทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ